สายลม เก็บไว้ได้ปะ เผื่อคิดถึงกูอะ นะ กูให้
ให้กูไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ แค่ เห็นกังหันลมแล้วก็นึกถึงมึงอ่ะ
อ๋อ กูรู้แล้ว ว่าทำไมมึงถึงนึกถึงกู กังหันก็ต้องมีลม ถ้าไม่มีลมมันจะหมุนได้ไงวะ
เออ ก็ถูกของมึง
เฮ้ย แต่กูว่ามันเหมือนเราสองคนนะ
ทำไมวะ
ก็ถ้ามึงไม่มีกูอ่ะมึงก็อยู่ไม่ได้ไง
เชี่ย ก็จริงของมึงนะ
ขอบคุณนะเว้ย
เออ
เฮ้ยมึง หิวแล้วว่ะ
เออกูหิวเหมือนกัน
ป้าครับ เอาเล็กน้ำใสก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านบึง2ที่ครับ เป็นไง
น่ากินว่ะ สายลม คือกู คือ กูเนี่ย ต้องการพริกว่ะ
พริก มึง อ้ำอึ้งเพราะแค่นี้เหรอ
นึกไม่ออกอ่ะ
อ๋อ แค่บอกขอพริกก็วะ เอ้ยจริงๆมึงไม่ต้องเกรงใจกูก็ได้นะเว้ย พูดเลย
ถึงสายลม กูอยู่ที่นี่นะเว้ย ทุกสายลมที่พัดผ่านเข้ามาเนี่ย ทำให้กูคิดถึงมิตรภาพดีๆที่เรามีระหว่างกัน สายลมเนี่ย หอบกระซิบความทรงจำมากมาย ที่กูกับมึงผ่านมาด้วยกัน รูปที่กูส่งมาเนี่ย หวังว่ามึงยังจำช่วงเวลานั้นได้นะ สำหรับกูเนี่ย เวลาในภาพนั้นยังคงหยุดนิ่งอยู่เลย กูยังคงรอเวลาที่มึงกับกูเนี่ยได้กลับมาเคลียร์ใจกันนะ โห มึงดูไอ้พูตัวนั้นดิ มันเรืองแสงได้ด้วยวะ
แมงกะพรุนนะ มันมีโปรตีนเรืองแสงเว้ย ที่สร้างพลังงานปฏิกิริยาเคมีภายในร่างกาย ก่อให้เกิด การปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของ แสงสว่างเว้ย
เฉียบว่ะ
มึงเนี่ยนะถ้าไม่มีกูสักคนเนี่ย อยู่ไม่ได้หรอก ไอ้หนู เอ็งรู้ปะ ว่า ทำไมไอ้เนี่ย มันถึงเรืองแสงได้
รู้พี่ เพราะแมงกะพรุนมีโปรตีนเรืองแสง แล้วก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมี แล้วก็ทำให้เกิดแสงสว่างไง
เอ็งรู้ได้ไงเนี่ย
พี่คนนู้นเขาบอกผมมาครับ
เขาไปทางนู้นใช่ไหม
ใช่หาฟู่
ท้องฟ้า ขอโทษครับ ทักคนผิด
ครับ
สายลม
ว่า
คือ กูต้องไปเรียนต่อต่างประเทศว่ะ
มึงไปวันไหนอะ
พรุ่งนี้แล้ว
แล้ว ทำไมมึงถึงเพิ่งบอกกูวะ
แต่กูแค่ไม่กล้า แล้วกูก็เห็นว่าวันนี้มึงกำลังสนุกอยู่ด้วย แล้วกูก็คิดว่า เรื่องนี้คงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
โอเค ไม่ใหญ่หรอก
สายลม สายลม สายลม
อะไรของมึงวะ มึงถ่ายทำไมเนี่ย
ความทรงจำ เก็บไว้ได้ปะ เผื่อคิดถึงกูอะ
กูว่าแหละว่ามึงต้องมา แต่กูไม่ได้มารอมึงนะเว้ย กูตั้งใจมาหามึง เพราะกูรู้ ว่ากังหันแบบมึงอะ ต้องมีสายลมแบบกูเว้ย
ทั้งแสงอาทิตย์และสายลมธรรมชาติล้วนเป็นพลังงานทดแทนและพลังงานหมุนเวียนให้กับเรา การใช้พลังงานสะอาดที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจะกลายเป็นพลังงานสู่ความหวังสำหรับอนาคตที่ยั่งยืนของพวกเราทุกคน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับอายิโนะโมโตะส่งเสริมการท่องเที่ยวและความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนเรามาช่วยกันรักษาความงดงามของธรรมชาติและสร้างอนาคตที่ยั่งยืนไปด้วยกัน